มือหนึ่งถือเป็ดมือห้นึ่ง
เด อประมาณ สี่ห้าปีก่อนนะทุกคนเนาะถ้าเครื่องเฮือนเป็ดไก่ไฟเสียนี่ก็จื้อหน้าเด้อนี่เด้อ
นี่นะจำตาจำงานเด้อทุกคนเลย
มาแจ้งเอาเลยเด้อเบิดเมืองปากเซยูทูบเบอร์มีอยู่ประมาณพันกว่าคน เขาคอมเมนต์เต็มอยู่เขาอยากมาเฮือนเจ้าเขาอยากมาเฮือนเจ้าว่าซั่น
ไผก็ยังมาเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
โอ้ตายแล้ว
เอา
ครับสบายดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่สุขสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Bao to phapern เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวโตก็เลยมาอยู่ที่ตลาดหนองหอยเนาะ บ่าวโตมาซื้อแนวกิน ว่าสิไปเฮ็ด กินอยู่เฮือนบ่าวบิ๊กเนาะซึ่งเพิ่นก็ยังบ่ทันมาเนาะแต่ว่าบ่าวโตก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่าเฮือนตัวเองนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ สิเข้าไปเฮ็ดสิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็เฮ็ดเมนูอาหารที่ว่าบ่าวบิ๊ก มากินเนาะทุกคนเนาะแต่ดีนำกันมาก็บ่ได้สู้เฮ็ดให้กันกินล้นเติบแหละ แต่มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะได้มากับบ่าวดีมเก่าละเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมารอซื้อของกินเนาะว่าสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นกินเนาะฝากทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
ไปย่างเลย
ไป ผมบ่เสียบ่รถเฮา
เป็นยังหรอกอันนั้น ล็อกโซ่ไว้อยู่ ขอบใจคือกัน เอาอยู่ซื่อก็เอิ้นมาเอา
อ้าว
เอาเขาว่าให้ซื่อ
คือว่าให้ซื้อ
ว่ามามาเอานี่ผู้บ่าวว่า
เออโอ้ยไปกะ
โอนให้เราเด้อ
อ่ะลองคน อืม ต้องแบบเห็นเลย
นี่ไก่เหรอ
ในหลังใช่ไหม
แม่น
ตู้เท่าไหร่ดิ
นี่หลายสามหลายราคาเออหันแสนสิบนี่ นี่เก้าห้านี่แปดสิบตัวนี้ไก่พัดนี่เจ็ดสิบ
กระดาษแกพัดเนาะดิ
เอาไก่ลาดนะ
กระดาษเนาะ
ไก่ไก่ลาดเท่าไหร่
ไก่ดาดนั่นบ่แสนสิบ
แสนสิบใบไก่พันเนี่ย
ไก่พัดนี่เจ็ดสิบ
เอาไก่พันมา เอาไก่พันเอาอะไร
มันมากินไก่ผัด
เออมันมากินไก่พัน
เออเจ็ดสิบ
มีเครื่องในหมด
บ่บ่มีเครื่องในไก่พันธุ์มันสิบ่มีเครื่องใน
บ่มีเครื่องใน
ไก่ดาดนี่คันบ่มักใหญ่ๆก็นี่แปดสิบ มันดาดแท้ๆนี่ตัวนี้ดาดมัน
ตัวได้ดาแท้
นี่ได้แม่นเบิดนี่ตัวนี้ตัวนี้เครื่องในตัวนี้จังแม่นพัน
ปีเดือดเนาะทุกคนเนาะ
เออ เอาโลดใหม่ๆ
สดดีออกจากตู้เย็น
<laughs> ว่าเอา
เท่าไหร่นี่
คั่วก่อนเฮาก็ปิ้งไว้เลยแสนสิบ
แสนหนึ่งได้บ่
แสนหนึ่งบ่ได้ซื้อแสนห้าพันตัว
แสนหนึ่งเอา
แสนหนึ่งย่อมเฮา
จะเอาซาวซอย
เฮาซื้อก็แสนห้าพัน
เพราะว่าลูกเคยมาซื้อด้วย
เออบ่เคยนะก็จังว่าเอาซ้ำนั่นคันสั่นเขาก็เอิ้นว่าแสนสาวนะ <laughs> ได้ห้าพัน
เก่าอีกเขาบ่มีเงิน เงินสด
จะมีเงินโอนอยู่บ่
โอนล่ะโอนได้ล่ะ โอนให้
โอนโอนได้บ่
โอนอะไรบ่
เออเออ
ได้อยู่
โอเคเอาตรง แสนสิบเนาะทุกคนเนาะถือเงินบาทอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทแม่นบ่
บ่เออประมาณนั้น
ประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ ถือเงินไทยเนาะ
มันไทยเนาะ
เอ้าขอบใจได้ไหม
ไปโอนมาซื้อพักซื้อหยังนำหัก
เนาะ โอ้โดยโดยโดย
เอาซื้อผักเลยแล้วก็โอนเลย
ถือพักช่วยเพิ่นได้เนาะทุกคน
นี่ก็คือบรรยากาศตลาดบ้านบ่าวบิ๊กใหญ่นะทุกคนเนาะหนองหอย นี่แหละวันเก่าวันเดิมทีมงานก็มาถ่ายดูๆอยู่ดอกตลาดอยู่นี่ ถ้ามื้อนี้บ่าวโตสิจัดเมนู อีสังก็ก้อยไก่บ่
นี่คือก้อยไก่
ก้อยไก่ต้มไก่เนาะ
ก้อยไก่สู่บาร์บีกิน เอาพัก หกคนก็สอง เอาสักสองหัวเนาะ นี่
แค่ยังกินแดงไหมไง
นี่ดิ
ผักบัวแดง
ฮะ ซื้อยังนี่
อัว
วัว ปิ้งบ่
ปี
ปิ้ง
แม่บ่มีลูกสาวบ่เนาะ
ลูกสาวผู้เดียวเอาผัวแล้วลูก
โอ้
<laughs> ยังแต่หลานสาว
โอ้ หลานสาวใช่หลานสาว
โอ้ใช่
นี่เด้หลานสาว
โอ้
โอ้
มาดี <laughs> มาจะได้มาดี
บ่ยากได้แม่นี่ บอก
ตัวได้มาเท่าไหร่เนี่ย
มีร้านเคยเดี๋ยวว่าแม่
บ่ยังอยู่บ่ทันได้มีจะว่าหลานสาวนี่หลานสาวโสด
โอ้
สาม
มีดอก
เข้ามาอย่างไรเข้ามาอย่างไรร้านเคยอยู่พี่เด้ออยู่ทางพี่สองคนพี่
หนึ่งแสนสิบ น่า
อ๋อ
นี่เนาะ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะทุกคนฝากเป็นกำลังใจเพิ่นแหน่
สด สดๆจากต้นเนาะทุกคนเนาะ เด่นนี่เลยคล้ายจะได้นี่ เอาซ้ำ สองพันเนี่ยสองแสนไม่กิน เออสิบสาม อ๋อ
เอาตอนนี้ก็ได้ครบเบิดแล้วทุกคน
โอ้ได้เบิดทุกคนเนาะมีข้าวคั่วบากเด่นบักนาวเนาะทุกคนผัก หอมป้อมเนาะไก่ได้เบิดแล้วทุกคนเนาะ มันนี้ทุกคนมีแต่ว่าไปเจอกันอยู่ที่ เพื่อนบ่าวบิ๊กเนาะทุกคนเนาะ บ่าวโตสิลักปีนเข้าไปเพื่อนเพิ่นถึงว่าเพิ่นบ่มาเนาะเพิ่นไปหาลูกชายเพิ่นเพิ่นลาเนาะ
ไปมีแต่ไปเช็ดจัดการไปคือเพื่อนเขาเองเราอยู่หั่น
ไป แม่นไปดินเพื่อนเราเองเลยทุกคนเนาะไปทุกคน อ้าวทุกคนตอนนี้ Bao to ก็ คั่วแล้ว จะใส่เข้าไปในต้ม จะดือบอกก่อนเนาะ
เพื่อนมึงบ่มีเฮือนครัวบ่คือยังบ่เปลืองเป็นนัวแท้ ฮะ
มาเฮ็ดกินเพื่อนมึงแซ่บเพื่อนครัวเพื่อนมึง
เพื่อนมึงมีเป็นนัวบ่
เอ้าต้นกำเนิดยูทูบเบอร์เลยอะก็ต้องมาเฮ็ดอยู่นี่เบิดทุกคนแหละ นี่ก็ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
ต้องผ่านโค้ดก่อนเลย
เบิดเมืองปากเซยูทูบเบอร์มีอยู่ประมาณพันกว่าคน เขาคอมเมนต์เต็มอยู่เขาอยากมาเฮือนเจ้าเขาอยากมาเฮือนเจ้าว่าซั่น
ไผก็ยังมาเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
โอ้ตายแต่สมมุติว่าฮับ เดี๋ยวนี้หมู่แต่ละคนนะมีอยู่ประมาณร้อยคนเฮ็ด YouTube สิมีแต่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบคน มานี่เบิดแต่ละคืน กูบ่ได้นอนได้ปะนี่สมมุติว่าเปลี่ยนกันมาไลฟ์สดเนาะอ่ามื้อนี้ผู้นี้มื้อนี้ผู้นี้
เออ อืม
เขามากูนอนกูต้องนั่งอยู่นี่อีกเปลี่ยนกันแต่ละมื้อกูต้องพี่ กูต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาฮอดที่บักนี้ฮอดที่คอยได้เดี๋ยวนี้เขาเห็นเป็นปฏิทินแล้วอยู่กันกู
โอ้ให้ไปคิวให้คิวมันอยู่วะ
เออเขาไม้ไว้เลยคิวส่องกูส่องนั่นส่องนี่ส่องบ่จน เขาเห็นเป็นมาร์คไม้ไปเลยเดี๋ยวนี้นี่ เขาไม้คิวไปแล้วเบิดอ่ะ ตายตายกูว่ากูตีวันนี้เอาไม้คิวเพิ่นได้พักเนี่ยวันนี้เพื่อฮอดคิวเพิ่นพักก่อนกูตีวันนี้
เออ มันฮอดคิวมึงสิตายแล้วเนาะมันเนาะ
บอกกูเจ้าของเฮือนเด้มันจะอยู่น้ำต่อสมมุติว่ามีอยู่สิบคิวก็ต้องอยู่กับสิบคนแต่ละมื้อแจ้ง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 
นี่เด้ยังสองใหม่เอง
โอ้ตายแล้วเมื่อยก่อน
ยังสองไม้ก่อนเด้อ อืมทุกคนซอยหนังเนาะ อ่าทุกคนมาเบิ่งตอนนี้เนาะแล้วแล้วเนาะ Bao to ก็ซอยแล้วก็ Bao to ก็ไปขัวเนาะอันนี้มาดูมือวิธีการปรุงเนาะ อืม ใส่จ่อง อืมพริกป่นเนาะ
เอา คนได้มาเพชรก็ใส่เพชรมาเพชรมาเพชรได้หลาย
อืม
คนได้บ่มาก็ใส่น้อยหนึง
แล้ว
เสียดายเนาะไอเดือนมาอยู่เนาะ
อืม
แน่นอน
อืม
ผู้บ่าวเพิ่นอันนั้นอยู่ ผู้บ่าวเจเดือนแชทมาหาอยู่
อ๋อคนแม่นำ
น้ำอีกเท่านี้
ต้มปลาแดกเนาะ
ต้มปลาแดกมันมานี่
แม่นต้มปลาแดกก่อน
เออ โมเมนต์น้ำซุปธรรมดาเนี่ยต้องต้มใส่ปลาแดกน้ำ
ต้มใส่ปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้เด้อ อายิโนโมโตะ
อยู่ว่าได้ว่ามามิโปโกะ
ใส่เสียไปเนาะทุกคน อืม น่าจะเพียง
มันสิบกแล้วนี่
ผักไทยเหินยังวะ ทุกคนผักยัง
หอมป่น หอมซี่เอาวะ
ทางเราหอมป่นสะระแหน่
อ่าสาระแหน่
ไทยกับสะระแหน่ ใส่ไปเลยเนี่ย
เอา ใส่แล้วก็โคนมาเนี่ย
คนเนาะ
นี่ ใส่ยังเข้าไปอีกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคน เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังหลายมี นี่อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้ อืม ข้าวคั่ว ตาหมอสิง
หรือว่า เบิ่งคือพริกไทยเนาะ
ฮะ
อันนี้ข้าวคั่วนะ
โอ้โห
อยู่เขาแหลงห้องมัน
อืม ลาบปากนี่แหละจะนอนมา อยู่
มาคุมือเด้อบ่โตจะบ่
มื้อนั้นเฮ็ดที่ดี
มันต้องไม่เห็นถ่ายคลิปอยู่เลย
มื้อนั้นบ่มีของกินไปตู้ก็ซื้อเนี่ยมาขายกินกินแล้วแหละ
แม่นอน
อ๋อ
โอ้ อันนี้กับเพื่อนกับเพื่อนปัดแตนลุงพลนะไพ่กับแบบมา
คือคือมื้อนี้เริ่มมิดแน่
อืม มื้อนี้คือสิ
ว่าได้
มื้อนี้คือสิมีโอกาสได้ที่อยู่ไปส่วนตัวเนาะ
บางทีก็ดึกๆผู้ใดเข้ามา
มื้อนี้สลีเนาะมื้อ
แม่นบ่
หรือว่าเขาพักผ่อนบ่หลายมื้อเลยสี่ห้ามื้อเรียนเลย
แต่บ่ได้กอดผัวจังมื้อซ้ำเนาะ
โอ้
อืม ลืมเลยนะ
ตายแล้ว
อันนี้ก็สิประชาสัมพันธ์ถึงไอ้น้องยูทูบเบอร์ฮะเด้อพักมื้อแน่คันสิมาก็ได้
โหเนาะ ผัวเมียเขาอยู่นำกันแหน่สู้เอ้ย
คันมาก็มากลางเว้น
ใช่นั่นบ่
บ่เป็นหยัง
แล้วก็ซำหัวค่ำก็จะค่อยเมื่อ มาได้ก็แจ้งแจ้งแจ้งผัวเมียท่านนี้เขาจนบ่มีเวลาอยู่ร่วมกันนะ
เจ
เอา
อืมกดแล้วเนาะ มาเลย
ตบบ่ฮะ
แม่นตบ
ตักเลย
พักเลยพักเลย
ก็เอาเธอจะมาไอ้เป็นบ่มา
นี่ก็เป็นต้มไก่ทุกคน นี่
อืมตบลืม ใส่
บ่ต้องถามว่าใส่หยังเนาะทุกคนเนาะต้มไก่ใส่หม้อ บ่เปิดแล้วเนาะไฟเนาะมันหอนเลยเนาะ
อืมมันยังหอนอยู่
พอแล้วพอแล้ว
มันยังปวด
มามามานี่
มามาพี่น้องเอ้ย
เคลียร์หน้าโต๊ะเคลียร์หน้าโต๊ะก่อน
เอา
อย่ามึงงับมึงอีก
ไปตั้งแล้วเจ๊
อ่ะไปคือ
เท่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 
เอามาแจ้งเกิดเนาะหมู่นี้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่เพื่อนบิ๊กใหญ่
อืม
เอ
ต้องมาผ่าน้
ย
อีสัง
กินไก่บ่เป็นยังดีเว้ย
ฮะ
โอ้
กล้องแต่ว่าอืมมึงคือว่าตาโดนบีบบ่
กองลัง กล่องสีขี้ดินบ่
ไปแบ็คพิง
เขาก็นะเขาน้อยเดียว
เอาเขากินเนี่ยเขานอน
อย่า
เอานอนแต่แล้วเด้
เขานอนแต่เวียนแต่เวียนมัน
อ
โอ้ย
มันจะได้การบ้าน
มันคือว่าเงียบๆเนาะ
ไม่กล้า ฮะ
เงียบเนาะหมดเลยเนาะ
เงียบแล้วมีส่วนดินเลยเขาบอกมา
ว่าไอ้ฝนเนาะฝนยินบ่มาอืม
บุไกลบ่ก่อน
อืม
ไกลลักเอาบ่
อาชีพเก่าอันนี้ปากซอง
โอ้ไปเขาบักซองพุ่น
อืม
มันมีบักลายก็ไปซื้อเลยครับลักเอาเงินใส่น้ำมันไปแสนไปลักไก่
เห็นอยู่ปากไก่อ่ะข้ามไปรักไก่อยู่ปากเซ่ไปรักไก่อยู่ปากซองตอนนั้น
อืม
โผนี้
เขาก็บ่จับเอาแน่เนาะ
จะประสาทกันยังไปเอารถขามเรือ
ขามเพื่ออย่าง
เพื่อไปลักไก่
เพื่อไปรักไก่อะขี่บักบางใหญ่นะ
คือสิม่วนเนาะ
เบิด เบิดเงินสองสามแสนใส่น้ำมันรถพอแห้งแล้วกันยังมาใส่ค่าบักขามเหืออีกโอ้ย
จือว่าเขาออกมาแต่บ้านม่วงว่าตอนนั้นวะไปจับไก่อยู่ทางหน้าเพื่อนเขาเด้ใส่ในเบาะรถแล้วก็ไปใส่น้ำมันมานี่
ก็แล้ว
ไขเบาะรถออกแล้วไก่มันดูดออกจากเบาะรถ
จำปาสักตีตอนนั้น
จะมาซักไก่มันหลุดออกจากบ่อ
อยู่เมืองจำปาสัก
ไปใส่น้ำมัน
ไปรักเลยจักโตไปรัก
สามเกินโอ้
เดี๋ยวตัวหนึ่งบกลุ่มเนาะ
บ่ได้เป็น
อันตอนนั้นแบบว่า เห็นไก่อยู่หน้าเฮือนให้มันอุลกจอดลงไปก็เอาเขาวานบางทีก็โหลดคูบเอาเลย
อืม
บางทีก็กระทุนยิงเลย มีบักหนึ่งไปน้ำกันหั่นยิงกระทุนโคตรแม่น
อืม
ขี่รถอยู่มันยังยิงถือก ก็มันยิงถือไหนขี่ไก่ไก่ก็คือไก่อย่างเนี้ยมันทางนี้ซักเขาเลย
ซ้ำสิกินเนาะไก่เนาะ
ที่แท้ถือกระทุนมัน
บัดปูไปลงจะว่าไผนี่เด้เสื้อแดง
บ่ไปหลักไปเทื่อนะมีแต่ขับรถซื่อ
เก็บเอา
ลงหุบ หุบอยู่
ใส่กระสอบวะ
ใส่บ่อน่ะ
อืม
ไปลักไก่อยู่ปากซองเขานะ เจ้าของเจ้าของไก่เขาเห็นเจ้าของเฮือนเขาลักไก่อยู่หน้าเฮือนเขา
กีฬา
บ่กล้าออกมา ไปลักบ่กล้าขี่ออกมาทางเก่าขึ้น
อืม
มีแต่ไปหนาอย่างเดียวเลย
ไปสอดทางตัวเมืองปากซองจ้ะนี่
อืม
เดี๋ยวรอ
ไม่อยากจักไปซื้อเนาะ
ก็ไปตามทางเลยนะ
บ่แม่นที่ของตัวเองนะยังจักไป
ตอนนั้นหนีไปเลยนะตอนนั้น
หนีเด้ อย่า
อืม
เขาก็บ่เฮ็ดอีหยังหรอกแต่ว่าพากันปลูก
อืม ไก่มันก็บ่ได้อึดดอกเงินไผเขาก็เลี้ยง
ตอนนั้นเงินก็มีในถุงน่ะ บ่อยากซื้อ
บ่แม่นสิ
ๆไปคือขนองเนาะ
บ่แม่นสิแพงอีกไก่กะ
อย่าว่ามันมันมัน ไม่คือขนอนอ่ะไม่คือขนอนมันแบบดื้อ
ทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วใบ
ลักเก็ตเด้เวลา เขาออกมาไล่ สองโมงสามโมงเขาไปเรือนเขา ได้แล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเก็บ
กลับไปมันเพิ่ง แต่เอาอีกตัวหนึง
เอาที่นิตา
ออกมามันคือ โดดกระโดดสิ่งที่อ้า
โอ้ ไม่อยากเกิดผ่าตอนนั้นเนาะ
ไปลักเป็ดอยู่เรือนเขาเองครับแต่ว่าอยู่นะ
สิ่งนะพี่เลย
อืม
มือหนึ่งถือเป็ดมือหนึ่ง
อยู่เด้อประมาณ สี่ห้าปีก่อนนะทุกคนเนาะถ้าเครื่องเฮือนเป็ดไก่ไฟเสียนี่ก็จื้อหนาเด้อนี่เด้อ
จริงอ่ะจำตาจำงานเด้อทุกคนเลย
มาแจ้งมาเลยเด้อ
ดื้อดื้อเลยครับเข้าหลายปีแล้ว แล้วอยู่ประมาณหาหกปีแล้วจ้ะ
แล้วหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีเนาะ
เจ็ด
อืม
เจ็ดปีผมอยู่เนี่ย ประมาณ ตอนเขาไป
เจ็ดปีแปดปีคือว่าครบ
อืม
มันลงเมียนมาแต่ครับ
ขอจะหกแล้วก็เพิ่น
มันขึ้นต้นก็ใจร้อนอยู่ประจำ
เอ้ย
หลายปีแล้ว
ลบแล้ว
ยัง
ยัง ยัง
<laughs> คิดดี
มันถล่มเขาหลักเป็นหลักไก่มันถล่ม
มาเด้ค่ะ เคยอยู่
ๆสองใบไม่กันแม่นอยู่ว่าหัก
<laughs> สวัสดี
แต่วันนี้ มันจังหารโหด
ผมเคยเจอ
ดื้อนะครับ ไม่ร่วมกันนะแต่ละมื้อหาแต่แนวสร้างแผน
ขี่รถใหญ่ไปหลักก็มีอยู่เลย
ขี่รถใหญ่ไปลักเป็ดก็ยังมี
<laughs> ทุกคนพี่ดึงเนาะโศกโสดประวัติ
ซ้ำที่กินเนาะเป็ดไก่เนาะ
อืม
เขาแล้วผูกไก่เสีย
เดือนนะไป
อืม
ยังเรียนอยู่มจมเจ็ดนี่แหละ
เออเออ
เขายังมาอยู่
ง่ายอยู่
อืม แบบร้ายเลย มืออื่นมาไม่ได้ถ่ายคลิปอีกเลยมืออื่นเป็ดบ่
บ่ได้เห็ดอัวกบแล้วมัน
พวกมันถ่ายคลิปมีแต่จี้กล้องมากเออมีหยังกินเนาะ
<laughs>
เป็นคอนเทนต์มากินข้าวบ้านบิ๊กใหญ่ ทุกมื้อโอ้มึงลองเปลี่ยนคอนเทนต์เบิ่ง ไอ้อา
มันสิต่างจาก Bao to phapern เด้อทุกคนเด้อ
แบบคอนเทนต์แบบเออซื้อนี่มาเฮ็ดกินเลยบ่มีบ่
อืม
มึงกินอยู่บ่กบ
บ่
มึงเคยกินบ่ใช่อัวกบมึงกิน
คอยกินข่อย
โอ้ย
อัวกบก็แซ่บ
มากินเด้อมาไป
ทอดเอาบ่
ถอดเอา
ปิ้งปิ้ง
ถอดเอาก็ได้กินเอาก็ได้
เห็ดหยากเลยค่ะวะ
อัวกบโอ้ย บ่นะ
ถอดก็แซ่บเหมือนกัน
มันจะมีกบ
เออกบนี่บ่
หาช่วงนั้นยามนี้สิเป็นกบเลี้ยงนะ
อืม
แต่ว่าสิลองถามบ่าวสกุลเพิ่น สิสั่งเพิ่นจักโลหนึง
อืม
ทางบ้านบ่าวสกุลหลาย
อืม
กบเลี้ยง อืม กบไหนน่ะนะเขาจะเอาไปขุดไปยัง
กบให้หน้าตอนนั้นทำหน่อยไป
ก็คือคือคือกันครับ
อ่า
จักซื้อของอีปูเป้อีกคนรู้
อ่าทุกคนวันนี้เนาะเรากินแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะวันนี้ Bao to ขออนุญาตปิดคลิปเนาะวันนี้เนาะ ฝากบ่าวบีเพิ่นปิดคลิปให้หน่อยเนาะ
คลิปนะ
ไปกดเลย
<laughs>
เนี่ยไปกดเลย
มาอีกเด้อมืออื่นเด้อ
ว้า
อิ่มขาวแรกมาตอนแรกเด้อ
จบคลิปนะทุกคนเนาะก็ขอบใจบาโตเนาะที่มาเฮ็ดกินกินเกือบบ่มีข้าวแรงกินเกือบบ่มีแนวกินแรงกิน
สี่หนึ่งขาวผา
โอ้เสด็จมาทุกวันแหล้วมื้อนี้
มาทุกวันก็ต้องมาเฮ็ดกินทุกวัน
เออ
แม่น
ยาวสไตล์พวกนั้นคอนเทนต์มากินข้าวอยู่นี่ตลอดเลย
บ่าวจอนก็ซื้อหมักลำใหญ่คันเขาบนอยู่ว่ะ
<laughs>
บ่
ครึ่งโล
เออ
เครื่อง
โอ้ อ่าทุกคนขออนุญาตเด้อบัดนี้ บาย
ขอบกันในคลิป